ทุกๆวันที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกบนท้องถนนระหว่างตัวอำเภอบางระกำไปจนถึงตำบลปลักแรดอำเภอบางระกำคนที่ชอบกินไก่ย่างจะพากันมาอุดหนุนไก่ย่างรถเร่ของนายณัฐวุฒิแทนวงอายุ 43 ปีเป็นชาวบ้านตะโม่ตำบลบางระกำอำเภอบางระกำค่ะ เขาขายมานานกว่า 20 ปีแล้วนะคะราคาย่อมเยาไม้ละแค่ 5 บาทเท่านั้น แต่ว่าจุดที่ช่วยเพิ่มบรรยากาศในการซื้อขายกินไก่อย่างอารมณ์ดีก็คือเพลงคนขายไก่ขับร้องโดยสอนเพชรสอนสุพรรณค่ะเสียงเพลงมาพร้อมกับกลิ่นหอมๆของไก่ย่างสูตรพิเศษซึ่งพ่อค้าเปิดเป็นประจำจนเป็นที่คุ้นเคยของชาวบ้านและลูกค้า นายณัฐวุฒิบอกว่าในตัวช่วงที่เป็นรับช่วงต่อจากการขายไก่ย่างรถเร่เป็นรุ่นที่ 2 จากพี่ชายค่ะแม้ว่างานขายจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าต้องตื่นแต่เช้ามาเตรียมของแล้วก็ตระเวนขายไก่ย่างทำงานวันละ 18 ถึง 19 ชั่วโมงแต่นี่ก็เป็นอาชีพที่สร้างรายได้เลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้จนถึงทุกวันนี้ ส่วนเพลงที่เปิดจนลูกค้าจำได้ใช้มาตั้งแต่ยุคที่เป็นเทปคาสเซ็ตค่ะส่วนกระทั่งเทคโนโลยีเปลี่ยนมาเรื่อยๆเป็นแผ่นซีดีและแฟลชไดรฟ์ปัจจุบันเขาก็ยังใช้เพลงนี้ขายไก่ย่างจนถึงทุกวันนี้
ทำงานวันก็ประมาณ 18-19 ชั่วโมง
วันหนึ่ง
ครับ ตั้งแต่ที่สองเลยนับมา
อื
<laughs> ที่สองที่สามนับมา
ม
ก็หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกัน
อืม
เอาเรื่อง
เอาเรื่อง แล้วเอกลักษณ์ที่ว่า ถือว่าได้ยินเสียงมาก่อนเลยอันนี้เป็นเพลงของใครครับ
เป็นเพลงสอนเพชรสอนสุพรรณครับผม
อืมชื่อเพลงอะไรครับ
คนขายไก่
คนขายไก่
ครับ
เราก็จะเปิดอย่างนี้ไป
ครับ
วนไป
ก็ขายบ้างแต่ล้วน ตั้งแต่เป็นไอ้ม้วนเทปอะครับ
สำหรับคนที่สนใจอยากจะไปลิ้มลองรสชาติไก่ย่างรถเร่ของนายณัฐวุฒิเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะคะถ้าพบเห็นหรือว่าได้ยินเสียงเพลงคนขายไก่ในเส้นทางตลาดบางระกำกับตลาดปักแรดสามารถโบกมือเรียกได้ตลอดเส้นทางค่ะนอกจากไก่ย่างร้อนๆเขาก็ยังมีหนังไก่กึ๋นไก่หัวใจตับไก่เอ็นและเนื้อไก่ขายไม้ละ 5-15 บาทเท่านั้นค่ะ